อ๋อเป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไรคะ โอ้เป็นอะไร <laughs> หวงหวงหวง หวงพี่ฟิล์ม ฟิล์มเอ้ยน้องหวงมาหาน้องหน่อย ฟิล์มมาหาน้องก่อนลูกมา หวงพี่ฟิล์มหวงพี่ฟิล์ม มาหาน้องก่อนน้องหวงโอ้ยเนาะ หวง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 พี่ฟิล์ม หวงอ่ะ หวงพี่ฟิล์มจังเลย โอ้หวงหวงหวงพี่ฟิล์ม หนูหวงพี่ฟิล์ม หวงพี่ฟิล์ม หวงจังเลยหวงจังเลย พี่ฟิล์มจะไปไหน โอ้หวงหวงหวง หวงจังเลยหวงพี่ฟิล์ม อ่าดูเล่นกันครับ โอ้มาแล้วมาแล้วสุพรรษามาแล้ว <laughs> โอ้ สุพรรษามาแล้วครับโอ้
ไปแก้สุดมือเลยครับวันนี้ มีที่ไหน
เมื่อกี้ สุพรรษา คำรามหาพี่ฟิล์มใหญ่เลยนะครับ วันนี้ก็ วิ่งมาหาพี่ฟิล์มอีกแล้วนะครับผม ก็มาเจอพลายแก้วกำลัง แต่งลายนะครับ จะไปแห่งานบวช สุพรรษามาให้กำลังใจพี่พลายแก้วหน่อยเร็ว กลัวกลัวอ่ะแต่งหน้าให้สุพรรษาหน่อยสิ ออกงานด้วย
เอาลักยิ้มให้เลย ที่เสิร์ฟที่เสิร์ฟงาน
วันนี้ก็ม
เอาไงี ต้องให้ลุงเล็กเอ้าลุงเล็ก
ช่างศิลป์นะครับ
จัดเลย
จะไล่ให้สุพรรณษาหน่อย
จะไล่สุพรรณษานี่ช่างศิลป์มาแล้วนี่ เนี่ยครับลุงเล็กครับผม
อ่านี่ครับไม่ยากครับ
<laughs> จัดลายใส่หน้าสุพรรษาหน่อยสุพรรษาจะไปแห่งาน สุพรรษาจะไปแห่งานกับพี่พลายแก้ว รอรอครับลุงเล็กจัดลายให้ จัดใส่ตูดด้วย
อันนี้ ขมิ้นนี่
ว้าวเอา ต้องใส่หัวใจสิครับใส่หัวใจ
เสียใจไหมครับโอ้ยไม่มีอะไรเหลือแล้วครับตอนนี้
ใส่หัวใจ
โอ้ เอาหัวใจฟังฝั่งนี้ครับ
โอ้ให้มันหักเลยวะ
<laughs> โอ้น่ารักมากนะครับ จัดลายให้ สุพรรษานะครับวันนี้ ลุงเล็ก กับน้องจิ จัดลาย สุพรรษา
ตัดอะไรเนี่ยผม
หนูหนูเป็นไรคะ หนู
โอ้
จักกะดีค่ะจักกะดี
โอ้ เสียตัว
จักกะดีจักกะดี
เชือกสูตร โอ้
สุพรรษาจักกะดีครับ
วันนี้ได้แค่นี้
<laughs>
ได้รอยยิ้มกับหัวใจก็พอนะครับ
หนูจะไปแห่งานพี่ฟิล์มจะพาหนูไปแห่งานด้วย
ต้องให้พี่ฟิล์มครับพี่ฟิล์มนี่แบบ
โอ้สุดเด่น
เก่งศิลปะครับ
เดี๋ยวเด้อเออ
แล้วนี่แบบวาดสวยครับผม
เข้าใจกันหน่อยเด้อ กีดุงเด้ออยู่ในกีดุงเด้อ
ได้ที่หนึ่งครับ
ครับผม โอ้ พี่ฟิล์ม ศิลปะพี่ฟิล์มศิลปะเอาดีๆลูกเอาดีๆ สุพรรษาจะไปแห่งานกับพี่พลายแก้ว
ลืมได้
ไปจีเด้อ
ครับผมบ๊ายบายครับครับผม
กลับแล้วครับ
โอ้พี่พลายแก้วเข้าหลักแล้ว มามาเดี๋ยวพ่อจัดลายให้มา มามาจะไปแห่งานแล้ว จัดลายที่สวยมานี่แล้ว มาพี่ฟิล์มพามานี่ คุณพ่อจัดลายให้ น่ารักน่ารักมานี่ โอ้พี่ฟิล์มจัดลายให้น้องโอ้ น้องไม่ให้จัดลายลูก
เอาขมิ้นมาลูกเขียนนี่ขมิ้นนี่นะเออนี่ปูนนะนี่
โอ้โห จัดลายจัดลาย
แกะยังไงอะแม่ ให้ปูแกะให้ป่ะ
เอามีดมาแกะเอง
ปูแกะให้หน่อย
จัดลายเลยจัดลายให้น้องเลยพี่จิ
มันต้องเป็นศิลป์อยู่แล้วครับผม มาครับ
จัดลายให้น้องจัดลายให้น้องจะไปแห่งาน โอ้ว้าวสุพรรษา น่ารักน่ารัก ฮะพี่ฟิล์มหนูจักกะดี จักกะดีพี่ฟิล์ม
เอา
หนูนะทำตากลางไปหนูละ
เอา
จักกะดีพี่ฟิล์มหนูจักกะดี
มึงทำเอง
โอ้ช่วยกันช่วยกันทำครับพี่กับน้องโอ้โหสามพี่น้อง น้องไม่เคยน้องไม่เคย จัดลายอยากไปแห่กับพี่พลายแก้วโอ้จักกะดีจักกะดี
ปิ้งไหน
พี่พี่จะทำอะไรหนูนี่ รู้ไหมหนูจักกะดีน่ะ จักกะดีจังเลย
วิ่งหนีมันทำไมเยอะ
อะไรเขียนอยู่
วิ่งหนี
เอาละครับนิดเดียวพอแล้วสุพรรษา สุพรรษาจักกะดี
เอา
เดี๋ยวเรามาดูครับว่า สามพี่น้องเขาจัดลายให้น้องออกมาจะหน้าตาจะเป็นยังไงครับ โอ้ ทำอะไรกันพี่ๆเนี่ย เอาดีๆเอาดีๆฟูจิพอแล้ว
ภาษาอยู่นิ่งๆนะ
ที่ทำช้าไม่อยู่นี่
สุพรรษานะครับวันนี้ ออกมาเล่น กับพี่ฟิล์มพี่จิ มาให้กำลังใจพี่พลายแก้วพี่พลายแก้วจะไปแห่งาน พี่ฟิล์มกับพี่จิจับจัดลายซะเลยนะครับ แต่งลายให้สวยๆน่ารักจังเลย มีตัวไอนะครับแล้วก็หัวใจ I love you โอ้ I love you to sky โอ้พี่จิวิ่งตามจันจันจันเลย พี่ฟิล์มก็ฮ่าหนูไม่ให้เขียนแล้ว พี่พี่เล่นอะไรหนูไม่ให้เขียนแล้วหนูไม่ให้เขียนลายแล้ว
เอา เออ เอาเอาเอา
ที่ว่าเส้นตรงหรือเป็นเส้นโค้งจี
จักกะดีจักกะดี
เอา
ออกมาตรงโล่งๆนี่ครับ ตรงนั้นแคบ
เล่นได้เล่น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 
จะเป็นยังไงครับ
เอามา นี่เราจัดลายนะครับ
พอแล้วลูกพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วเอาข้างๆพอแล้วลูกข้างๆพอแล้ว
พอแล้ว มา
I love you พอแล้วเออน่ารักจังเลยโอ้ย
โอ้เหลือหัวครับผม
พอแล้วพอแล้ว
วาดหัวตัวเองก็ได้
เอา เอาขมิ้นลงสวยๆแดงๆ
อะไรลูก
เอาเอาขมิ้นลงเร็ว
เอามันแก้วมาให้เป็นรางวัลก่อนลูกป่ะ มันแก้วมาให้เป็นรางวัลก่อน
เอามากินหน่อยมันแก้วมากินหน่อยเร็วสุพรรษาน่ารัก อยากไปแห่งานด้วยโอ้ยน่ารักจังเลย เฮ้ยเฮ้ยพี่ๆเขาทำอะไรให้หนูนี่ดูสิ เฮ้ยเฮ้ย I love you วายนั่งลงนั่งลง I love you วายนั่งลงนั่งลงให้น้องนั่งลงเร็ว น่ารักมาก กอดอีกแล้วโอ้ นั่งลงนั่งลง อ่าน่ารักมากเลยครับ อ่ามันแก้วหวานหวานมาแล้ว มาแล้วไม่กิน ไม่เป็นไรอ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ให้ทุกท่านรับชมรับฟังกันเพียงแค่นี้นะครับสุพรรษามาให้กำลังใจพี่พลายแก้วจะไปแห่งานนะครับโอ้โหน่ารักมากเลย อ้าวน้องฟิล์ม
ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง Family สีไทยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ